น้องๆรู้ไหมครับว่า ดาบพิฆาตอสูรที่เราชอบ ตอนนี้มีนิทรรศการ ให้ทุกคนเข้าไปในเหตุการณ์ต่างๆ ไปล่าอสูรกับเหล่าเสาหลัก บิงไบบอกเลยนะ สนุกตื่นเต้นสุดๆ ไปดูคลิปเต็มกันครับ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่นิทรรศการดาบพิฆาตอสูรที่เดอะมาร์เก็ตตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ดูข้างหลังเราสิ มีทันจิโร่เป่าลม ตัวใหญ่มากๆ แล้ววันนี้เรามีภารกิจ เราจะต้องไปช่วยเนซุโกะ เนซุโกะโดนอสูรจับไป พี่เบสหยิบดาบมา นี่ครับ นี่คือดาบของทันจิโร่ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนเลยนะ จะมีหุ่นแบบนี้อีกหลายตัวเลยนะเฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะพ่อแบงค์มีอันนี้มาให้ หน้ากากอินโนสุเกะ นี่ เหมือนกันเลย เหมือนหน้ากากที่เราพกมาเลยอ่ะ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าอิโนสุเกะ เขาเป็นคนนะ แต่เขาชอบใส่หน้ากากหมูป่า มีนิสัยใจร้อน ชอบการต่อสู้ แต่ถ้าเราเห็นตอนถอดหน้ากากนะ เขาจะมีใบหน้าสวยหวาน ตาก็หวาน เหมือนผู้หญิงเลย น้องบิง เราเจอเนซุโกะแล้ว ไหนดูหัวสิ นี่ไงเป็นลายเดียวกับเนซุโกะเลย เนซุโกะนะครับ เขาจะเป็นน้องสาวของทันจิโร่ แต่ว่าทันจิโร่อ่ะมีหน้าที่ก็คือเราจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้น้องสาวกลายเป็นมนุษย์ เพราะตอนนี้น้องสาวอ่ะเขาเป็นคนครึ่งอสูร เราจะต้องทำไงก็ได้ ให้กลายเป็นคนปกติ บางครั้งอ่ะเขาก็กลายเป็นอสูรนะ เนี่ยดูสิ เขาก็เลยต้องกัด ต้องคาบไม้ไผ่ไว้ เพราะบางครั้งเขาจะไปคาบอย่างอื่นไง
อสูรที่ทนแดดได้ครับ
อสูรทนแดดเหรอ แล้วพี่เพชรรู้ไหมทันจิโร่อ่ะเขาเอาน้องสาวเขาไว้ตรงไหน
ไว้ในไอ้เนี่ยกระเป๋าไม้อะ
ใช่ ไว้ในกระเป๋าไม้แล้วก็สะพาย เวลาเดินไปอ่ะจะได้ไปไว เพราะเราต้องไปปฏิบัติหน้าที่ งั้นเราเข้าไปดู ขอดาบนะครับ ขอดาบหน่อย นี่ เดี๋ยวเราเอาดาบนี้เข้าไปข้างในงานกันเลยครับ ไป ถึงแล้วครับทุกคน นี่คือหน้างานนะครับ เห็นไหมครับ งานมีตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาถึง 30 เมษายนนะครับ หน้างานเขามีตุ๊กตาเป่าลมแบบนี้แหละครับ นี่เคียวจิโร่ เคียวจิโร่นะครับ ตัวนี้ นี่ อันนี้คือมีดาบ ตัวนั้นชื่ออะไรอ่ะ เราไปดูชื่อกัน ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าเทนเกน โอ้ นี่วันนี้เราเจอน้องๆที่มาดูงานน่ะ น้องๆเขาใส่ชุดมาด้วยนะ นี่ไง นี่สวัสดีครับ โอ้ ชุดสวยมากเลย อ๋อ ชื่ออะไรนะ อ๋อ แล้วใส่ชุดสวยมากเลย นี่เรามีดาบเหมือนกันเลยไปเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันเนาะ ไป เดี๋ยวเราเข้าข้างใน เดี๋ยวไปเจอกันข้างในอีก ไปครับ เราเข้าข้างในกันเลยครับ ข้างในงานนะครับ เขาจะมีจัดนิทรรศการสวยมาก และตรงนี้เป็นหน้างานนะครับ นี่เราจะได้สแตมป์สัญลักษณ์ทันจิโร่ด้วย อ่ะพี่เบสสแตมป์ไปยัง อ่ะพี่เบสสแตมป์เลยครับ งานข้อมือ นี่เราจะมองไม่เห็นนะ มันเป็นหมึกล่องหน
เฮ้ย
เอ้า
ไม่มี
ถ้าเราเข้าไปในงานน่ะ เขาจะมีที่ส่องหมึกล่องหนด้วยพี่เบส อ่ะถือดาบไว้ อุ้ยมองไม่เห็น วิ่งเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะไบร์ทสแตมป์นะ โอเคไม่กิฟด้วยครับมาถึงแล้วเราไปดูตรงนี้ก่อนตรงนี้นะครับจะเป็นโซนขายของที่ระลึกเดี๋ยวเราไปดูซิว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างโอ้พี่เบสดาบเหมือนกันเลยอะและตรงนี้เราอยู่ที่หน้างานนะครับเป็นจุดขายของที่ระลึก Demon Slayer เราเข้าไปดูข้างในกันเลยว้าวนี่ไงมีกระเป๋า นี่กระเป๋านี้สำหรับผู้หญิงสวยมากเลยดูสินี่ไงนี่ไงนี่เป็นของสะสมลายไทยเลยนะนี่คือหาได้ที่งานนี้เลยนะครับเป็นของที่ระลึกนะครับอุ้ยมีตู้อะไรด้วยอะทุกคน ตู้จิ๊กซอว์ตอนนี้น้องบิงกำลังชอบจิ๊กซอว์พอดีเลยอะ ถ้าเราต่อจิ๊กซอว์เป็นรูปทันจิโร่หรือดาบพิฆาตอสูรนะน้องบิงต้องชอบแน่ๆอุ้ยน้องบิงเอาไหมน้องบิงกำลังชอบต่อจิ๊กซอว์อะเอาสักลูกไหมหนูชอบอันไหนมาดูสิ ชอบสองอันนี้
มันเป็นแบบสุ่มใช่ไหมไม่รู้เราจะได้
มันเป็นแบบสุ่มใช่ถ้าตู้นี้เราก็จะได้รูปแบบนี้เนี่ยดูสิแม่นี่เป็นการ์ดลายไทย นี่คือแบบเฉพาะงานนี้เลยนะเนี่ย
อันนี้ชื่ออะไร
ทันจิโร่ไงแม่มีหมอนดาบพิฆาตอสูรแผ่นรองเมาส์ดาบพิฆาตอสูรอันนี้โปสการ์ดดาบพิฆาตอสูร นี่โปสการ์ดดาบพิฆาตอสูรอันนี้ของแบบ Limited Edition เลยนะว้าวดูสิ เนซุโกะ ใช่น่ารักมาก Little เนซุโกะ เอาไหมเอาไหม เอาไหมน่ารักมากอุ้ยแล้วมีกล่องใหญ่ด้วยนะนี่เนซุโกะกล่องใหญ่ ไหนครับ อ๋อเปลี่ยนหน้าได้ใช่เรามีสองหน้าเลยอะ นี่ดูการ์ดสิพี่เบส นี่เป็นการ์ดแบบ ดาบพิฆาตอสูรกับวัดไทยเนี่ยเห็นปะ โอ้นี่ก็ช้างไทยนี่ข้าวเหนียวมะม่วงไทย นี่และอันนี้
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวของไทยนี่มวยไทยอุ้ยทุกคนอินุสุเกะต่อยมวยไทย ดูสิเห็นไหมเป็นของไทยหมดเลย แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นของแบบ ของ Limited Edition อะที่หาซื้อได้เฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้น โอ้ถ้าใครที่ชอบสะสมอะพี่เวสเนาะต้องชอบแน่ๆเลยนี่ไงมันมีที่เป็นแบบเป็นอะคริลิกเป็นแก้วด้วย นี่อันนี้สวยอะนี่ครับและอันนี้เป็นของแบบ Limited Edition มีแค่300ตัวในโลกเห็นไหมปักชื่อทันจิโร่แล้วดูข้างหลังนะ
เดี๋ยวดูลายข้างในก่อน
อ่ะดูลายข้างในใส่2ลายได้เขาใส่กลับด้านได้ข้างในถ้าเราใส่อันเนี้ยก็จะกลายเป็นลายแบบนี้เลยลายของประจำตัวทันจิโร่แล้วดูข้างหลังนี่ นี่โอ้ นี่คือ
เป็นปักแบบใหญ่ๆเต็มๆเลยนะ
ใช่ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba โอ้ มีลายสีแบบผู้หญิงไหมนี่ไงนี่ไงอันนี้เขาปักชื่อใครอ่ะดูสิ เนซึโกะใช่ คนจะชอบนะเนซึโกะอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะอย่างไบร์ทยังชอบเลยเนซึโกะพี่เบสครับและข้างในงานอ่ะเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะเราเข้าไปดูกัน พี่เบสครับถึงแล้วดูสิเขามีป้ายโปสเตอร์เป็นป้ายไฟสวยมากๆแล้วประตูทางเข้าอยู่ตรงนู้นไบร์ทใครจะเป็นคนถือดาบเข้าไปใครจะถือให้พี่เบสแล้วกันพี่เบสทันจิโร่เข้าไปตามหาเนซุโกะให้ได้นะไปเข้าข้างในเลยครับ วันนี้นะครับภารกิจตามหาเนซุโกะ ว้าวเข้ามาข้างในแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นประวัติของ Demon Slayer นะครับ แล้วเขาก็จะมีรูปปั้นอุ้ยดูนี่คือชุดของทันจิโร่แล้วก็ดาบของเขา
ใช่เหรอ
ใช่พี่เบสขอดูดาบหน่อยนี่ไง
เหมือนกันไหม
ใช่ไหม ใช่ดาบของทันจิโร่ไหม
ลายเดียวไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้าเราอยากรู้อะที่เราปั๊มข้อมือมาไงเราจะต้องดูข้อมือที่เราปั๊มมา แต่ว่าเรามองไม่เห็น
เราปั๊มตรงไหนลืมไปแล้วอ่ะ
ไม่กิ๊บจำได้ไหม
ลืมตำแหน่งไปแล้วอ่ะ
เราปั๊มตรงนี้เอ้าแต่ว่าไม่เป็นไรข้างในล่ะเขาจะมีไฟที่สำหรับส่องหมึกล่องหนน่ะเราจะมาดูว่าสัญลักษณ์เดียวกันไหมทุกคนจำสัญลักษณ์นี้ไว้นะไปเข้าข้างในเลยครับโอ้ข้างในมีตกแต่งสวยอะดูสิมีดอกไม้ด้วย ว้าวเหมือนเราเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นเลยอะไปออกมากันต่อครับนี่คือฉากแรกนะครับที่นี่เขาบอกว่ามีเป็น10ฉากเลยนะฉากต่อมานะครับนี่เขาจะมีตัวหลักที่แสดงในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ
คืออะไรก็ไม่รู้แม่ไม่รู้จัก
นี่อันนี้ทันจิโร่นั่นแหละ อ้าวไม่ใช่อีกแล้วเหรอ ซึนิสึกิยู
กี่ยู
กิยูใช่ไหมโอ้พี่เบสนี่แฟนพันธุ์แท้นะเนี่ยรู้จักทุกคนเลย
ไม่รู้จักเลยฮะ
นี่อันนี้พ่อรู้จักอันนี้เนซึโกะไงอันนี้พ่อแบงค์รู้จักคนนี้คนเดียวอิโนสุเกะ และคนนี้นะครับ ชิซุกะ ใช่ชิซุกะป่ะถ้าชิซุกะเรื่องอะไร
เรื่องโดราเอมอน
อ๋อ ทุกคนเราเจอแล้ว เราเจอกล่องของเนซุโกะแล้ว นี่กล่องเนซุโกะ เนซุโกะว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในนี้แหละไม่กิฟรู้ไหมทำไมเขาอยู่ในกล่องได้ เพราะว่าเนซุโกะอ่ะเขาจะทำตัวเล็กตัวใหญ่ได้ ตอนที่เนซุโกะทำตัวใหญ่อ่ะก็คืออยู่ข้างนอกพอ
อันนี้คือในสกดตัวเล็กเหรอ
เนซุโกะตัวเล็กถ้าเนซุโกะ
เขาจะไปอยู่ในกล่องแล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าตัวเล็กแบบนี้เนซุโกะต้องเข้าไปอยู่ในกล่องแต่ถ้าพอออกจากกล่องจะกลายเป็นตัวใหญ่แบบนี้เลยโอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แบบนี้แบบนี้นี่น้องไบร์ทตีมือกัน น้องบิงตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของชิโนบุกับคานาโอะคนไหนคนนี้เป็นชิโนบุส่วนคนนี้เป็นคานาโอะดูดาบของเขาสินี่ไงที่เราเจอตัวจริงดาบเมื่อกี้ โอ้ เราไปโซนต่อไปกันเลยไหมครับไปเราไปดูกันครับ อุ้ยเราเจอรูอะไรอ่ะ อุ้ยเป็นรูสามมิติเหรอเดี๋ยวพ่อแบงค์จะเข้าไปแล้วนะครับ อุ้ย เราลองเอาหัวเข้ามาสิ มันเหมือนเราอยู่ในเกมเลยอะ จริง เรามองได้360 องศาเลยน้องไบร์ทลองหัวเข้าไปดูอ้าวมันหายไปไหนแล้ววะ อุ้ยมาแล้ว เห็นแล้วเหรอ อ๋อแล้วให้มือเข้าไปข้างในนี้หรือเปล่าไบร์ทลองเอามือเข้าไปดิ อ๋อมันอยู่มันจะมีที่ให้เห็นชัดๆอยู่อีกที่หนึ่ง
แม่ไม่ได้เข้าไปเลย
เดี๋ยว อุ้ยตรงนี้เห็นเหรอ อ๋อทุกคนมือกล้องหนเริ่มทำงานแล้วเราจะเริ่มเห็นสัญลักษณ์ที่มือเรานี่ไงนี่ไง ดูสิ ดูมือบังไบอุ้ยเรามือพ่อก็มี ทุกคนเราเป็นนักล่าอสูรแล้ว
พ่อแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวนั้นนะ
ใช่มันเป็นชื่อของทันจิโร่อุ้ยตรงนี้ก็เป็นเรืองแสง่
ไม่ใช
ไปแล้วเข้าไปดูข้างในกันต่ออุ้ยอุ้ย นี่ อสูร10 มือดูหน้าเขาสิ โอ้ อันนี้ปางวาลีพ่อแบงค์อ่านมาปางวาลีเป็นท่าไม้ตายสำหรับที่เป็นนักฆ่าอสูรน่ะน้องไบร์ทพร้อมนะ1 2 3บู นี่ต่อไปน้องบิงบ้างน้องบิงอยู่ไหนน้องบิงจะปล่อยพลังน้ำน้องบิงขึ้นมาเลยครับจ้าเอ๋ ถึงไหมบิงจับถึงไหมตรงนี้จะเป็นคล้ายๆมีดดาบนะถ้าเราปล่อยท่านี้น้ำจะกระจายเลย นี่ อุ้ยพ่อแบงค์เจอแล้วกระเพาะอสูร อุ้ยทุกคน อันนี้มันคือแบบอุ้ย เขาบอกให้เราขึ้นไปยืนได้ด้วยอ่ะ พี่เบสลองเข้าไปยืนอุ้ยข้างบนมันนุ่มๆเหรอ ทุกคนครับตอนนี้เราขึ้นไปบนกระเพาะอสูรแล้วเหมือนมีดวงตาเต็มไปหมดเลยอ่ะ มีทั้งหมดกี่ดวงอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 ดวง เหมือนเรายืนอยู่ในกระเพาะอสูรเลยมันเป็นยังไงข้างบนมันนุ่มๆไหม ถ้าเราขึ้นไปยืนมันจะมีไฟใช่ไหมพ่อขอไปยืนมั่ง อุ้ยมันนุ่มจริงๆด้วย โอ้นี่ดวงตาเลยอ่ะอุ้ยไฟติดแล้วไบร์ทลงมาเร็วไบร์ทตกใจ มือของคนนี้เอ็นมูนะครับเขาเอามือถอดออกมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วย โอ้แล้วดูปากมือเขามีปากด้วยนะ
ไอตัวที่ก่อนจบภาคแรกที่มันอยู่บนรถไฟ นิรันดร์อะ
อ๋อรถไฟไร้นิรันดร์ก็อยู่ตรงนั้นนะสิ ใช่ไหมไปเราไปดูรถไฟไร้นิรันดร์กันครับเบสพ่อแบงค์เจอพลังไฟอยู่นั่น เมื่อกี้เราเจอพลังน้ำแล้วใช่ไหมตอนนี้เราเจอพลังไฟ บิง โอ้ดาบพิฆาตอสูรพลังไฟครับปางตะวันสองคนช่วยกันปล่อยพลังปางตะวันเลยนะ นี่เป็นไฟแบบหมุนๆแบบนี้เลยอ่ะ1 2 3ปูด ปู ปางตะวันหัวโขกไปแล้วปางตะวันอ่ะเดี๋ยวดูบิงมั่งบิงทำท่าให้เหมือนนะไปครับ ปางตะวันของน้องบิงหนึ่ง สองสามปื๊ด ปางตะวันอีกแล้ว นี่เดี๋ยวให้พี่ไบร์ทจับสองมือได้ทำท่าปางตะวัน ปางตะวันหนึ่ง สองสาม ปางตะวันคนนี้มันน่ารักมากๆว้าออกมาได้ครับทุกคนต่อไปเราจะขึ้นรถไฟไปขึ้นรถไฟนิรันดร์เลยครับ แล้วนี่เขามีกล่องอะไรด้วยเนี่ยกล่องข้าวน้อย <laughs> รถไฟนิรันดร์ถ้าเราขึ้นมาดูนะครับข้างหลังเขาจะมีคล้ายๆเป็น วิวริมทางแบบนี้เลยโอเค แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถไฟแล้วรถไฟนิรันดร์แม่กิฟจะไปไหนครับ
ไปหมู่บ้านดาบพิฆาตอสูร
หมู่บ้านดาบพิฆาตอสูรแม่กิฟพาใครไปบ้างเดี๋ยวมาดูนะนี่คนที่หนึ่งน้องไบร์ทไปหาใครครับ
ไปหาชิโนบุ
ไปตามหาชิโนบุ เป็นตัวละครที่ไบร์ทชอบเลยเนาะ ส่วนน้องบิงตื่นเร็วบิงรถไฟออกแล้ว
อะไรหนูไม่ได้หลับ
อ๋อน้องบิงไปหาใคร
เนซุโกะ
เนซุโกะนะตอนนี้เราหาเนซุโกะยังไม่เจอเลยนะเนซุโกะตัวจริงอ่ะ ส่วนพี่เบสครับพี่เบสไปหาใคร
เรนโงคุเคียวจูโร่ครับ
เคียวจิโร่
เคียวจูโร่
ชื่อเต็มๆว่า
เรนโงคุเคียวจูโร่
โอเค โอเคถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้ถึงสถานีนิรันดร์แล้วลงเลยครับลงเลยครับไปตรงนี้นะครับเขาจะมีผ้าคลุมผ้าคลุมนี้เขาเรียกว่าอะไรเบส
ฮาโอริครับ
อะไรนะ
ฮาโอริ
ฮาโอริโอเคเก่งมากไปเราไปดูข้างในกันต่อครับ ว้าวทุกคน หุยบิง บิงเจอรูอะไรอ่ะ
ดูนี่
หุยทุกคนเราเข้ามาโซนนี้นะครับเรามาเจอรูอะไรไม่รู้เนี่ยดูสิ ที่เราตามหาหรือเปล่าบิง
ทันจิโร่
ทันจิโร่เหรอ
พ่อมาดูสิ
ไหน อุ้ยเราเจอรูอะไรไม่รู้อุ้ย รูนี้มองเห็นทันจิโร่ด้วย อุ้ยทุกคนมันเป็นเหมือนรูที่ผนังมันขาดนะแต่เรามองเห็นเลยอ่ะ
มาดูตรงนี้
อุ้ยอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ แต่อันนี้เป็นทันพี่เบสของพี่เบสอยู่นี่ทันจิโร่อยู่นี่
ไม่เคียวจูโร่ไม่ใช่ทันจิโร่
อ้าวพี่เบสเป็นเคียวจิโร่ไม่ใช่เหรอ
เคียวจูโร่
เคียวจิโร่นะอันนี้ใครอันนี้ใคร
พ่อแม่เจอแล้ว
แม่เจอของแม่แล้วเหรอ
เปล่า
แม่เจออะไร ไหนดูสิแม่กิฟเจออะไรเด็กๆมานี่ก่อนก่อนที่เราจะไปดูอ่ะเราเจอรูเราเจอกล่องอุ้ยอุ้ย <laughs> เราเจอกล่องไฟตรงนี้เป็นกล่องไฟสำหรับหมึกล่องหน
ทีละคนสิลูกไม่ต้องแย่งกันค่ะได้
โอเคนี่คือหมึกล่องหนสัญลักษณ์ของน้องบิงนะครับ
ไว้เจ็บไหม
เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับของไบร์ทของบิงเป็นรูปเดียวกันไหม อ่ะบิงเอาเข้าเลยครับ อุ้ยเหมือนกันพ่อด้วยพ่อด้วย เข้าลึกๆเลยเข้าลึกๆโอ้เราเจอกล่องไฟแล้วหมึกล่องหนของเราทำงานแล้ว เรามาอยู่ทีมทันจิโร่แล้ว และตอนนี้นะครับเด็กๆมุดเข้าไปในบ้านในห้องอะไรไม่รู้ว่าเป็นเหมือนห้องฝึกดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่า เข้าไปข้างในเข้าไปกันได้หลายคนเลยอะ แล้วเหมือนจะมองเห็นตรงเนี้ยที่เป็นตัวหนูอะครับ ทุกคนเห็นหนูตัวเล็กไหม เป็นหนูตัวเล็กที่มีกล้ามด้วยเดี๋ยวเราต้องถามพี่เบส
เขาเรียกว่านินจาหนูครับ
นินจาหนูนินจาหนูอีทอีทอะนะเนี่ยนะเขาเป็นหนูที่เป็นนินจาครับเป็นตัวเล็ก
นินจา
พ่อมาดูนี่
ไหนครับไหนดูไหนดูไหนน้องบิงจะให้พ่อไปดูอะไรไม่รู้ น้องบิงพาพ่อมาดูรู
อันนี้
อันนั้นคือใครเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อุ้ยเจอแล้วทำไมแก้มกับเป็นแบบนั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยผมเจอมูซัน
เขาเป็นตัวน่ารักอะ พี่เบสเจอมูซันเหรอไหนดูรูนี้สิ โอ้โหตัวนี้ตัวเก่งใช่ไหมพี่เบสมูซันคือใครอะ มูซันคือ
หัวหน้าอสูรนะ
เป็นหัวหน้าของอสูรเหรอจริงเหรอแล้วตรงนี้นะครับเป็นโซนที่เป็นห้องใหญ่มากๆเป็นห้องที่เป็นห้องสีชมพูเลยครับ เพราะในโซนนี้จะมีตัวละครที่เป็นตัวผู้หญิงเยอะเลย เราเจอแล้วชิโนบุอิน ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ เราเจอแล้วเนซุโกะ มาแล้วครับพี่เบสหยุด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 ตอนนี้เราเจอน้องสาวของพี่เบสแล้วนู่นเนซุโกะอยู่ตรงนู้นไปดูกันเลย สวยมาก นี่นี่นี่น้องสาวของพี่เบสน้องบิงนี่เองแต่ตอนที่เป็นร่างโหดอ่ะตอนที่เป็นอสูรน่ะดูหน้าเขาสิ หน้าเขาอย่างโหดอ่ะ โอ้ หน้าเขาโหดมาก ตอนที่อยู่ในกล่องอ่ะก็จะเป็นตัวเล็กแบบบิงนั่นแหละแต่พอตอนเป็นอสูรน่ะดูสิ โอ้แต่คนนี้เขาเก่งนะเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้ ตอนนี้นะครับเรามาถึงห้องเรียนของ หน่วยพิฆาตอสูรนะครับ ห้องเรียนดาบพิฆาตอสูร ทุกคนนั่งโต๊ะเลยครับมานั่งโต๊ะเลย โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเรียนดาบพิฆาตอสูรพี่เบสนะครับเป็นทันจิโร่จะมาสอนนี่มาสอนน้องๆในการใช้ท่าปานต่างๆพี่เบสมีปานอะไรมั่งครับ ปานสีดำแล้วก็ปานสีแดงเฮ้ยไม่ใช่ปานอะไรครับ
ปาน ปานวาลีปานตะวัน
ปานวาลีปานตะวันไหนทำท่าปานวาลีสิครับ นี่ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมวิ่งไปคิดว่าใช่ไหมพี่เบสทำถูกไหมอ่ะ
เมื่อกี้มันต้องตีลังกาเลยเหรอ
อ๋อมันเป็นท่าแบบเอฟเฟกต์อะเนาะ และอันนี้นะครับเป็นห้องเรียนมีใครมั่งรู้จักไหมครับคนนี้ที่เป็นคุณครูใช่ทันจิโร่ไหม
คนนี้กิวครับ
กิยูอ่ะแล้วมีใครอีกครับ
ชิโนบุแล้วคนนี้ใครไม่รู้
นี่อันนี้ชินุบุเหรอส่วนคนนี้หน้ากากแมวน้องบิงไง หน้ากากแมวเราก็มีนะแล้วคนนี้ใครอ่ะ กิยู
กิว
อันนี้ทันจิโร่
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ทันจิโร่คนนั้น
ไหนครับ
คนนี้
อ๋อ นี่ทันจิโร่คนนี้ใช่ไหม
คนนี้อิโนสุเกะ
ส่วนคนนี้พ่อแบงค์รู้จัก คนนี้ชื่อเนซุโกะแต่เขาไม่คาบไม้ไผ่แล้วนะ เขามาคาบขนมปังแทนเพราะเขาหิว เขาหิวใช่ไหม อะไรนะครับ
อิโนสุเกะ
อิโนสุเกะนี่ที่เป็นหน้ากากหมูป่าใช่ไหม ดูตาเขาสิ หน้ากากหมูป่าตาสวย เชิญชวนทุกคนมาท่องโลกดาบพิฆาตอสูร แต่งตัวจัดเต็มมาได้เลย รักใครชอบใครมาที่นี่ได้เจอแน่นอน เหมือนเราได้ไปอยู่ในโลกของพวกเขาเลยนะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย